สวัสดีครับผมจากช่องฉลาดวันละนิด by เพชรจ้านะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการใช้ PhotoScape นะครับ PHOTOScape เราจะมาสอนวิธีการใช้ PhotoScape กัน เดี๋ยวสิทำไมมันไม่ขึ้นวะ โปรแกรมมันอาจจะ เครื่องนี้มันอาจจะช้าหน่อยนะครับผมนะ ถ้าเกิดผมมีเงิน แล้วผมมีผู้ติดตามเยอะๆผมจะไปอัปเกรดเครื่องเขาไม่แรงขึ้นนะครับผมนะ คลิปนี้ผมขอสัก20ผมขอผู้ติดตามผมขอไลค์ผมขอยอดวิวสัก 400ไลค์ก็ได้400วิวก็ได้กันนะ ขอแค่เนี้ย อ่ะวันนี้เราจะมาสอนวิธีการแก้ไขภาพ โดยอันนี้นะครับผมนะ โดย PhotoScape อะมันไม่ค่อยหลากหลายเหมือน Photoshop นะครับผมนะ Adobe Photoshop ใช่ไหมผมมีนะ P H O T S H O P เนี่ยผมมีนะครับ Photoshop 64 บิต โอเค เรามาลองใช้ PhotoScape กันก่อนนะ ส่วนเดี๋ยว Photoshop เดี๋ยวค่อยสอนใช้พรุ่งนี้นะครับผม ขั้นแรกเราเนี่ยผมเราสามารถลากภาพจากไฟล์มาได้เลยนะครับผมนะ นี่ครับนี่คือภาพที่ผมได้เก็บเอาไว้ แม้ภาพการ์ตูนพวกนี้แม่งหัวหน้าลงโทษเลยทุกคน คือผมไปแข่ง Valorant แล้วผมแพ้เลยทุกคนแม่งแพ้หมดรูปเลย เขาเลยลงโทษผมเว้ยผม add ภาพการ์ตูนเอาไว้5ภาพเว้ยเป็นบทลงโทษ สถานที่ผมวิ่งไปตายจนทีมแพ้มันก็สมควรนั่นแหละเนาะ โอเค วันนี้ผมจะเอาภาพนี้ผมนะภาพแรกที่ผมเคยตั้งเป็นโปรไฟล์โอเคภาพนี้มาเลย นี่นะครับผมนะหลังจากนั้นแล้วอันนี้คือความคมชัด ความคมชัดสักลองดูสิขนาดนี้ดูลองตกลง มันก็ไม่มีผลอะไรโอเคเอาไปเลย ตกลง ความเข้มเป็นเลเวลตอนนี้นะครับผมนะ ไปทุกคนเห็นไหมนี่ภาพความคมชัด ความเข้ม ส่วนนี้เพิ่มวัตถุอันนี้คือข้อความตัวอักษรนะครับผมนะ ส่วนตัดภาพนี่คือสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือ ย่อขยายภาพให้มันชัดขึ้น เราสามารถขยายสักขอขยายสัก206ตกลง นี่ครับผมนะเห็นชัดเลย มาจากประเทศไหนวะ โอเค ขอปานกลาง อันนี้เพิ่มฉากหลัง โอ้โหเห็นถึงไอ้นี่เลยทุกคนเห็นถึงรอยบิดเลยเอ้ยเดี๋ยวขอกัดภาพขอตัดภาพออก เอ้ยมีปัญหาอะไรเอ้ยเดี๋ยวขอต้องขอตัดภาพออกก่อนครับผมขอตัดภาพออกก่อน โอเค เมื่อกี้ fail นะครับผมนะมัน fail ไฟล์เปิดไฟล์ โอเค เราจะใช้ภาพนี้นะครับในการตัดเมื่อกี้ fail นะครับผม2490ตึ๊บเรียบร้อยครับ ความสว่าง เนี่ยครับนี่เราสามารถไอเนี่ยมันยังสามารถปรับเสียงได้ไง เนี่ยผมนะ ไม่เห็นเลยว่านายมาจากประเทศไหนนะเนี่ย ตกลงเอาแบบนี้แหละนี่นะครับผมนะภาพนี้พอปรับใช้ได้ ฟิลเตอร์เราสามารถเลือกได้นะครับผมนะ ภาพมัว ลองดูซิ โอเค ส่วนนี้เส้นกรอบนะครับผมนะ ตกลงเพิ่มเส้นกรอบไม่ลบมุมไม่ลบมุมไม่ลบมุม ไม่ลบมุมเพิ่มวัตถุนี่คือข้อความ ทุกคนไม่เห็นนะ โอ้ ว้าวเฮ้ยเดี๋ยวอย่าติดเรื่องอย่าติดเรื่องนะเดี๋ยวหยอก เดี๋ยวผมหยอกอ่ะอันนี้คือเราสามารถเพิ่มแท็กได้นะครับผมนะแท็กหรือว่าในแท็กเนี่ยครับมันคือข้อความเราสามารถเพิ่มอะไรก็ได้คือเราสามารถพิมพ์ว่าอะไรก็ได้นะครับผมนะ อย่างผมสามารถพิมพ์ว่า อย่างผมสามารถพิมพ์ว่า ผมสามารถพิมพ์ว่า
กลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเหตุวัยรุ่นไล่ยิงกันกลางงานเปิดเมืองมุกดาหารนะคะ ที่คุณได้แล้ว3คน ที่ก่อเหตุเนี่ยก็เพราะว่าไม่พอใจถูกคู่อริทำร้ายก่อนแล้วผู้ก่อเหตุเยาวชนทั้งนั้นค่ะ
โอเค นี่ครับนี่คืออันนี้ผมสามารถพิมพ์เราสามารถพิมพ์อะไรก็ได้นะครับผมนะนี่คือตัวอย่าง
ยิงคู่อริเนี่ยค่ะ
สวัสดีทุกท่านแบบนี้เลยเราสามารถพิมพ์ได้ PhotoScape ส่วนอันนี้ก็คือกล่อง
หนังนะคะนี่กลางงานเปิดเมืองมุกดาหารนะคะข้างศาลากลางจังหวัด
ซึ่งไอ้กล่องนี้นะส่วนใหญ่มันเหมาะทำงานนะครับไอ้นี่มันเหมาะทำงาน
กลางดึกวันที่8 ธันวาคมที่ผ่านมาล่าสุดตำรวจจับวัยรุ่นที่
เดี๋ยวขอรีกลับไปหน่อย
เป็นเยาวชนค่ะอายุ15 ปียึดรถ Isuzu D-Max 4 ประตูสี ขาวได้ด้วย แล้วก็ปลอกกระสุนปืนขนาด 9 มม ซึ่งตกอยู่ในที่เกิดเหตุอีก 4
เราสามารถเอาไอ้นี้ออกไปได้แล้วผมนะแต่มันแก้ยากไงนี้
ว่าปืนมีจริงเพราะว่าถูก
โอเคผมขอแก้ใหม่นะครับเนี่ยครับนี่คือตัวอย่างนะครับผมนะ โอเคนี่ก็คือตัวอย่าง
หลังเกิดเหตุเอาอาวุธปืนไปทิ้งที่ลำห้วยบางทรายค่ะ ตรงสะพาน
นี่อันนี้คือเราสามารถหมุนภาพได้นะครับผม
ผู้ต้องหาไปค้นอาวุธปืน
นี่เลยครับผมนะเราสามารถหมุนภาพได้
สวนสภ.เมืองมุกดาหาร
ตัดภาพได้แบบอิสระแล้วก็โอเค
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
โอเคลบออกเลย นี่ครับเราก็สามารถนี่คือพิมพ์ข้อความแต่อันเนี้ยอย่างเก่งสุดคือเหมาะแต่ตัดพวกปกงานนำเสนอเจ้านายอะไรพวกนี้ไงครับทุกคนโอเค ผมอาจจะมีแถม Photoshop สักหน่อยนะครับผมนะ อ่ะอันนี้ผมอยากจะเดี๋ยวผมจะบอกว่าตัดยังไง คือเขาเอาหน้าแมวอ่ะเอาตัวแมวมาแปะก่อนหลังจากนั้นเขาก็วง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 แบบนี้ใช่ไหม เขาวงเสร็จปุ๊บเขาก็ลบไปที่ไม่เอาออกก็เลยมาเป็นภาพนี้จนได้ครับทุกคน ซึ่งผมก็พอมีภาพแบบนี้อยู่นะแนวนี้เลยเดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมให้ดูนะใช่มันก็อยู่ในไฟล์นี่ ไอ้ภาพแต่ว่าของผมอาจจะไม่สวยเหมือนเขาอาจจะตัดแบบไม่ได้แบบผมมันอาจจะไม่ได้เป๊ะไง ของผมอาจจะไม่ได้เป๊ะแบบนี้นะครับผมนะโอเค นี่ครับผมประมาณนี้เลยเดี๋ยวให้ดูใน นี่ครับเห็นไหมของผมมันอาจจะยังพอจับตำหนิได้ว่าเอ้ยตัดต่อนะแต่เนี่ยเขาตัดอันเนี้ยเขาตัดมาอย่างละเอียดครับทุกคน เนี่ยผมประมาณนี้แหละอันนี้คือของผมที่ผมตัดต่อ
ร่วมเป็นพันธมิตรในการพัฒนาระบบ
เห็นนะ
ด้วยนะคะ ก็ถือว่า
โอเคแต่ของผมประมาณนี้นะครับผมนะ
เป็นการเผยแพร่แล้วก็ความอัปเดตเรื่องของเทคโนโลยีให้กับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนของ
ไม่มีอะไรหรอกครับ ข้างนอกบ้านนะผมเขา
หลายคนบ่นนะคะ
โอเคครับสำหรับ PhotoScape ก็มีแค่นี้นะครับผม
กีฬาค่ะวันนี้ไปดูผลงาน
นี่ครับผมนะความจริงอุปกรณ์มันอาจจะยังมีอีกหลายอย่างโอเค
การแข่งขัน
ผมอาจจะยังพูดไม่หมดอันนี้ฟิลเตอร์ นี่ฟิล์มภาพยนตร์ นี่ผมสามารถตั้งนี่ครับอันนี้เรียกว่าฟิล์มสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยอย่างของผมขออันนี้ ตกลง
เต็มที่แล้วแต่ว่าสู้ประสบการณ์แล้วก็ ทีมฝรั่งเศสไม่ไหว
ไม่เอาเว้ยฟิลเตอร์
ที่มาโกได้14-21ถือเป็นประวัติศาสตร์
มันสีระบายน้ำ
ต่อกันที่ แข่งขันมวยสากล
โอเคนี่คือสีระบายน้ำต่างๆ
ประเทศไทยประจำปี 2564 ในรุ่น 57 กิโลกรัมหญิงรอบชิงชนะเลิศ
ภาพบิดเบือนภาพซ้อนเป็นไงวะ โอ้ มีเขามี stand ด้วยเลยทุกคน ถ้าแบบอิฐบล็อกแก้วนี่เราสามารถเลือกได้นะครับผมนะ
เหรียญทองประเภทเยาวชนนานาชาติค่ะ ประเภทหญิงยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ค่ะ
โอ้โหนี่นะครับเราสามารถตัดได้แบบนี้เลย
ก็คือคนนี้นะคะเธอบอกว่า
ความคมชัด
ตั้งใจจะเลี้ยงหมูแคระซึ่งซื้อมา
เออเฮียนี่ไม่ได้เฮียนี่ไม่ได้เฮียนี่ไม่ได้ เนี่ยครับเราสามารถอัปเดตตามใจชอบได้เลยอ่ะอย่างของผมชอบแบบนี้นะ เนี่ยอันนี้คือตัวอย่างนะครับผมนะ
50 กิโลค่ะ เหลือเชื่อเจ้าตัวนี้เนี่ยชื่อลูลิก้านะคะ
เนี่ยครับอันนี้เราสามารถเลือกได้เลย
เจ้าของเนี่ยชื่อคุณโจแองเจล่าแจ็ค
เพิ่มฉากหลังเอ้ยเดี๋ยว ฟิลเตอร์เนี่ยครับผมนะ ภาพแสดงเอฟเฟกต์นะ sepia
ตัวโตที่สุดในโลกทั่วไป ตอนนี้ของเราเนี่ยก็ซื้อของกันแล้วนะ
นี่ภาพรางๆอันนี้เราสามารถเลือกได้มืด นี่ครับโอเคเอาแบบมืดเลยตกลง นี่นะครับเราสามารถเลือกได้หลายอย่างนะครับฟิลเตอร์อะไรพวกนี้ แล้วก็ภาพสะท้อนได้ด้วยโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่สวยไม่สวยภาพนี้ใช้กับภาพสะท้อนไม่สวย นี่ครับบอกนะมีทั้งการลดภาพทำให้เป็นภาพกล้อง ภาพบิดเบือน อันนี้แบบเดี๋ยว แม่ขอลองดูแบบการ์ตูนหน่อยโอ้ยไม่ได้เลย โอเคครับสำหรับการใช้ PhotoScape ก็มีแค่นี้นะครับผมนะความจริงอันเนี้ยให้ทุกคนเลือกได้ตามชอบเลยนะ อันเนี้ยทุกคนสามารถเลือกได้ตามใจต้องการเลยเว้ยทุกคนอันเนี้ย เนี่ยทุกคนสามารถเลือกได้ตามต้องการเลยนะฟิลเตอร์อะไรพวกนี้ ส่วนตัดภาพอะไรพวกนี้เต็มจอแก้ตาแดงลบตำหนิ ลบตำหนิก็คือเหมือนกับว่าภาพมันมีตำหนิแบบไม่ดีเลยพวกนี้มาเราก็สามารถเอามาลบได้มาแก้ไขได้นะครับผมนะ โอเคครับก็ต้องขอจบคลิปการนำเสนอภาพเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
จะมาถึงนักท่องเที่ยวหลายคน